มือปืนมือปืน นู่นน่ะมือปืน เราไม่ใช่มือปืน ก็ นัดเพื่อนไว้นะครับผม บ่อตกดิน คลอง10ไปดูก่อนมันอยู่ตรงไหน เข้า ทางเข้าก็เข้ามาก่อน ไม่รู้เข้า เดี๋ยวรอรถเข้าไปครับ โอ้โห ไปหานั้นเข้าไปยิงด้วยใช่ไหม เฮ้ย จอดไหมเนี่ย หายแล้ว นี่ครับโอ้โห แดดไม่ร้อนแดดไม่ร้อนวันนี้ เย็นเย็น หมดแล้วรถหมด โอ้โห ทางนี้ โคตรดีอะทาง บรรยากาศ โคตรดี เรื่องงัวเรื่องควายกินหญ้า ไปถอดรองเท้าทิ้งแล้ว ตกปลาครับตกปลาวันนี้ไหนครับไหน โอ้โห เครื่องแน่รถ อย่าลงด้วยอย่าลงด้วย โอ้โหเละเนี่ยดูแล้ว เละแน่เลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยทำไมกัน ไปทางไหนอะ
ของสำคัญ
<laughs>
ไปได้บานแล้วล่ะ
ครับ
ใช้เหยื่ออะไร
เหยื่อขนมปังธรรมดาเลยลุง
เรา
ซื้อขนมปัง
ไปนู่นละคันละ100เนี่ย
ครับ อันเนี้ย
แล้วติดปลาใหญ่เขาให้ปล่อยไง
ไม่รู้ถ้ามันเกิน 2.5 โลอ่ะ
โอ้โห
2 โลครึ่งอะเขาให้ปล่อย
ไม่บ่อย
ใช่
อ๋อถ้าตัวเท่าแขนโล
โลได้อันนั้นนะ
ก็คุ้มไหมเนี่ย
ก็ได้พอได้
กี่คันเนี่ยสาม
สามคัน
<laughs>
300
มาเยอะก็เอาไปขายบ้าง
อยู่ที่ไหน
<laughs> ครับ ผมอยู่เนี่ยผมอยู่ข้างวัดลานานะ
เด้อโอ้ เออคุณหน้าเหมือนกันเว้ย
<laughs>
นี่นะ
อันนี้เก็บบัว
อ๋ออยู่วัฒนาเหรอ
ครับ
จับพี่ยายโก๊ะเปล่า
เนี่ยผมอยู่หอจ่าโต้งอ่ะ
อ๋อหอจะต้อง
ครับ
ตีสะพานนี่ไง
ครับ เพื่อนมันมาแต่เช้าแล้วผมตามมันมา
แล้วได้หลายตัวแล้วล่ะ
<laughs> เข้าทางไหนวะเนี่ยนี่ไงเข้าข้างหลังแล้วเข้าข้างหลัง โอ้โห ลอยมันลื่นไปเลยเนี่ย นี่นะครับผมถึงแล้วครับผม เป็นบ่อดินคลอง10แล้วชื่อบ่ออะไรเดี๋ยวผมต้องไปถามเขาว่า นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศนี่นะครับที่เราจะตกกันวันนี้ ไม่รู้เห็นไหมครับ ปลาไป โอ้วันนี้อากาศดี แจ่มใสแจ่ม เย็นเย็นเลย เราเจ้าของบ่อมาพอดีเลยนี่หว่า พี่นุมายัง
เดี๋ยวคนมาอีกลุง
<laughs> เดี๋ยวเพื่อนมาอีก
มาอีก2-3 คน4 คน
ใครมาบ้าง
โอ้ยโชคไอ้วุฒิ
นะ
อันนี้ทะเบียนอะไรครับ เลข
1613
กี่คันครับ
ผม2 คัน ลงกี่คัน
3 คัน
โอ้โห
ตอนนี้ลงเถอะเจ้าของบ่อมาอยู่อยากได้ปลาอะไรแอบไปกิน
<laughs> ชื่อบ่ออะไรนะพี่
ST Fishing
ST Fishing ST Fishing
วันนี้ไม่มีโอก
เย็นก็ กลับได้เลยไหมลุง ไม่ต้องรอดู
อะไรครับ กลับได้เลย
ครับ
โอนใช่ไหมครับ
โอ้ ผมเพราะผมอยู่คอเป็ด
พอดีผมอัดคลิปพอดี <laughs> HD Fishing เหรอ
SD Fishing
Fishing ผม300
ทะเบียนอะไรครับ
4172มาพอดีเลยไม่ได้ขี่รถไปนู่น 4172 โทรหาพี่นุบอกกำลังมาออกมาเมื่อกี้นะ
เหรอ
ของ10
ปลาเยอะ อยู่ที่ฝีมือ
เออ บอกแล้ว มาถึงใหม่ก็มาถึง
ถึงไหนแล้ว
มาอยู่ มาเขากำลังออก
พี่มี4 ใบอ่ะ
ว่าปีใบ เดี๋ยวเสียเงิน
พี่เอาเบ็ดพี่เอาเพิ่มมาครับ
เพื่อใครวะ
เออ
เพื่อโชคเหรอ มาพอดีเลย มาพอดีพี่เขามาเก็บตังค์พอดีเลย เหมือนนัดกันไว้
ตอนนี้ยังไม่เข้า เมื่อวานคนเยอะไม่รู้
พี่นุ
เมื่อวาน โอ้ก็เมื่อวานก็พอมีอยู่
พอมีใช่ไหม
วันเสาร์จะไม่ค่อยเยอะเหมือนวันอาทิตย์
ครับ แล้วส่วนมากเขาหยุดวันอาทิตย์กัน
เลยไม่เอาลูกปลามาเนอะ
เดี๋ยววุฒิเอามามั้ง ซื้อกุ้งมาให้ พี่นุไม่เห็นมาสิ